สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆ ไอ้เติ้นน่ะลงเมือเถียงนาพู้นกับแม่กับพ่อลงเมือเอางัวเอาควายออก เฮาน่ะขึ้นมาสู่ป้าเอื้อยสิเมือขึ้นเฮือนใหม่หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ เจ้คนงามเพิ่นเนาะ เจ้คนสวย สิเมือพร้อมป้าเอื้อย สิเมือพร้อมป้าเอื้อย แต่ว่าน่าสิได้ออกมาก่อนป้าเอื้อยอยู่พี่น้อง สิไปเบิ่งไก่ ไปเบิ่งไก่อ้ายก่อน สองคอกพี่น้อง มันเริ่มไข่แล้ว ตื่นมามันก็เริ่มไข่เนาะ บ่ายๆ มาก็เก็บ สิเมือขึ้นเฮือนใหม่ เจ้คนสวยพี่น้อง อยู่ในบ้านเนาะ ถ้าป้าเอื้อย ป้าเอื้อยยังอาบน้ำ เพิ่นหากะเกือเป็ดเกือไก่แล้ว แล้วไฮ่แล้วนาแล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง เล่นไปวันๆ ความคิดเฮานะพี่น้องเอ้ย ความคิดเฮานะ เฮาว่าสิไปผสมพันธุ์พริก ปีนี้นะ เฮาว่าสิไปผสมพันธุ์พริก ความคิดใดนี่ ความคิด และบ่าวไข่นะ เฮานะขอไปนำพ่อใหญ่พาม ขออันให้บ่าวไข่เฮ็ดงานนำอันพ่อใหญ่พาม เฮ็ดฮ้านไอ้บอยเด้พี่น้อง แล้วเฮานะว่าสิไปผสมพันธุ์พริก ให้ไก่น้อยอยู่นำแม่ใหญ่ว่ะ ให้น้องไก่น้อยอยู่นำแม่ใหญ่ บ่าวไข่ผัดมาบ่สบาย ชวนไปหาหมอก็บ่ไป เจ็บในท้องนี่พี่น้อง เจ็บในท้อง เจ็บแหละ เวลาเจ็บน่ะมันสิเป็นเหลาแข็งๆ เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้นอนเบิดคืน ชวนไปตรวจก็บ่อยากไป ชวนไปตรวจเลยเธอว่าบ่อยากไป ย้านฮู้โรค ย้านฮู้โรคที่เป็น ย้านทำใจบ่ได้บ่ หรือว่าแนวใดเนาะ คุมอยู่พี่น้องเอ้ย เฮาคุมไปกวด เมื่อคืนนี้เธอก็บ่ได้นอนเบิดคืน เจ็บ ที่เมื่อยนะใส่น้ำเกลือลงไปก็ไคแหน่แล้วพี่น้อง เป็นเมื่อยนะ ยังแต่เจ็บในท้องแล้ว เคยเป็นพี่น้อง เจ็บในท้องนะเคยเป็น เป็นตั้งแต่ยังเป็นบ่าวพู้น ยังเป็นบ่าวนะก็เจ็บ เจ็บแบบนี้แหละ เจ็บมาตลอด บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหยังเนาะ <coughs> ก็ขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจที่คอยเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็แนะนำกันเข้ามาเนาะ ให้ไปตรวจเบิ่ง เพิ่นว่า ให้มันฮู้โรคฮู้ภัย เฮาก็ชวนได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่ชวนได้ ชวน มีบ่าวไข่ก็ตอบเฮาว่า ไปกวดเพราะย้านฮู้โรคว่าซั่น ย้าน เฮาก็บ่ฮู้สิเว้าจั่งใดเนาะพี่น้อง เว้าพื้นว่าคุมก็คุมผู้ใหญ่เนาะ คันเด็กน้อยยังว่าเฮาอุ้มไปโลด <coughs> อันนี้บัดผู้ใหญ่ เฮาสิเมือกับป้าเอื้อย เมือขึ้นเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็อีแม่สอนบ่ บ่ได้ถามป้าเอื้อยว่าอีแม่สอนแล้วล่ะบ่ ฟังเบิ่งนี่แหละพี่น้องเอ้ย หากความคิดเนาะว่าสิไปผสมพันธุ์พริกปีนี้ ปีหว่างใดนี่ก็ว่าสิไป ปีที่แล้วนี่ก็ว่าสิไป และด่านเขาบ่เปิด และปีนี้นะด่านเขาเจ้าเปิด เปิดแบบ เปิดปกติแล้วเนาะพี่น้อง เที่ยวไปมาได้แหละ แล้วเฮาก็ว่าสิไป พอได้เงินซื้อนมซื้อหยังลูกเนาะ เว้าพื้นว่าไปเฮ็ด ไปผสมพันธุ์พริกนะพี่น้อง มันใช้เวลาบ่ได้ดนใด เพราะว่าเจ้าที่เฮาเคยไปนะเนาะ เจ้านายที่เฮาเคยไปอยู่นะ ปีนี้เพิ่นปลูกหมากพริก 6,000 ต้น มีแต่พันธุ์แอปเปิ้ล หมากพริก 6,000 ต้น พันธุ์แอปเปิ้ลนะ มันสิใช้เวลาได้บ่ดน เพราะว่าต้นหนึ่งมันกะ อย่างเอาหลายกะแปดหมากพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่ง สมมุติว่าแปดหมากแนวนี้ ซาที่เฮาเคยไปเนาะ แปดหมาก 2-3 มื้อก็พอแล้วต้นหนึ่ง แปดหมากนะ ถ้าดอกมันขึ้นนะพี่น้อง ถ้าแดดแนวนี้ดอกมันขึ้น มันก็สิพอเร็ว แล้วเฮาก็ถ้าเฮาแคะออกมา เฮาผสมพันธุ์ มันติด มันลูกใหญ่แล้วเฮาก็สิเคลียร์ดอก เคลียร์ดอก เคลียร์ดอกมันถิ่ม แล้วก็หมากมันก็สิเริ่มใหญ่ขึ้น แล้วเฮาก็สิเริ่มมัดหมาก แล้วก็คือแล้วพี่น้อง แล้วเพิ่นก็หยุดจ้าง ที่เหลือเพิ่นก็เฮ็ดเองเนาะ เว้าง่ายๆ มันใช้เวลาได้บ่ดน อันนี้ประสบการณ์ที่เคยไปเนาะพี่น้อง ไปผสมพันธุ์พริก แต่กี้ก็ไป ไปดู ไปคู่ปี แต่บ่ทันได้มีโควิด หาก็บ่ได้ไปหว่างโควิดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ ปีนี้ว่าสิไป ไปแต่กี้นั่นวัน 200 พี่น้อง ไปแต่กี้นะ กินอยู่นำเขาเจ้าสามเวลา กินอยู่นำเขาเจ้าสามเวลา แล้วก็พักนำเขาเจ้า แต่ปีนี้บ่ทันได้ฮู้ราคาพี่น้อง เพิ่นน่าสิขึ้นให้อยู่ เพราะว่าปีหว่างใดนี่เพิ่นขึ้นให้ เพิ่นว่าเพิ่นสิให้วัน 300 ปีหว่างใดนี่ เฮาผัดข้ามบ่ได้ เพิ่นบ่ให้ข้ามเนาะ ก็เลยไปบ่ได้ ฟังเบิ่งปีนี้พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องเอ้ย ห่วงหน้าพะวงหลัง จักสิแนวใด <coughs> ป้าเอื้อย พอแล้วอาบน้ำนะ มันสวยแล้วป้าเอื้อย มันสิบ่ทันขึ้นเฮือน ย่านบ่ได้ห่อ นางว่าย่านบ่ทันห่อบ่ นางว่า ย่านลูกไห้นำนั่นติ จักหน่อยผัดนำไอ้เติ้นขึ้นมานี่ บ่สิมาไห้นำอีก อุตส่าห์ปบลูกขึ้นมาแหละ ย่างไปส่องเบิ่ง ย่านซุมเพิ่นพากันขึ้นมา นางอาบน้ำมื้อนี้ รู้สึกว่านางอาบน้ำดน ปกตินางสิบ่ได้อาบน้ำดนแนวนี้เด้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะพี่น้อง โอ้ย หมูป่าอันไปหาออกคอกบ่นะ แนมไปผัดพากันไล่หมู <laughs> ทำใจให้ชิน ก็คิดหนักอยู่พี่น้อง ถามว่าคิดหนักบ่ คิดหนักอยู่ คิดหนักย้อนหยัง คิดหนัก คิดหนักย้อนเบาไข้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ชวนไปหาหมอก็บ่ไป จักสิเฮ็ดแนวใด แต่กี้นั่นเจ็บ เจ็บแนวนี้แล้วไปสักยาแล้วมันสิลง เมื่อวานนี้พาลูกไปเป่าแล้วมาแวะสักยาแล้วมันก็บ่ลง มันยังเจ็บคือเก่า สงสัยมันชินกับการสักยา เฮาว่าพี่น้องเนาะ ย้านมันชินกับการสักยานะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนที่แนะนำ แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็ให้คำปรึกษาเนาะ เว้าง่ายๆ ขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนแหละ เฮาก็อยากเฮ็ดตามอยู่ แต่ว่าคนเจ็บผัด แม่นลาวแล้วล่ะบ่ โทรถามลาวเบิ่งก่อนนะ ยังถ่าอีแม่สอนอยู่ซะ มายืนตากแดด <laughs> เหลื่อมตา พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สบายดี เขาอ้ายนะเมือแต่เดิกพุ้น เพราะว่าเพิ่นเป็นช่างทำอาหาร